สวัสดีค่ะ วันนี้ฮ่องเต้เสด็จ วันนี้เป็นอะไรดีคะ วันนี้ว่าจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์พาทานส้มตำกันนะคะ อุ๊ย ดิฉันเหมาะขอโทษนะคะ สวยไหมคะ ดิฉันสวยไหมคะเมื่อนี้กินส้มตำไปไม่พ้นใครถามว่า อีนี่กินแต่ส้มตำก็อีนี่จะกินส้มตำอ่ะอีนี่ไม่กินสเต็กส้มตำแพงกว่าสเต็กนะคะ เรื่องของอีนี่เถอะ ไม่ใช่เรื่องของยูใครจะกินอะไรก็กินไป เนาะพี่น้องเรามากินกัน ส้มตำ แซ่บๆน้ำกัน ตะไคร้ โอ้ย เฒ่าแล้วก็แข็ง มันแข็งเนาะตะไคร้ก็ได้ สตอ กินสตอหลายเลยสตอ ถั่วพูนี่ไม่เสียนะ เวลาเขาเปิด เวลาเขาเปิดฝามัน เปิดเปิดถุงมันมันก็ดำตึกถึกล้มไปซื้อ คอยใส่ผักชีลาวนะ ห่อนๆ ที่ก็ตุนนั่นแหละ มันเป็นกระปุกกันหน่อยดิพี่น้อง นะ น้ำมันจะเหนียว เหนียวจาก ขามันเนาะเขาก็รู้จักอยู่เนาะ แต่ ขอโทษนะคะขอบอกแป๊บหนึ่ง ทำไม ข่อยถึงบ่ใส่กับตะตะไคร้ แล้วก็ พวกเหิบไทยเฮาเวลาข่อยตุนเนี่ยข่อยบ่ใส่เพราะอีหยัง มันเป็นจังซี่พี่น้องลองตุนเบิ่งจังซี่นะเฮาบ่ต้องใส่ อันผัก ต้น นั่นเห็นบ่ผักหอมป้อม ผักซีละผักผัก โอ้พระเจ้า มันมันสิเว้ามันก็เว้ามันก็ติดคอ รากผักชีใบมะกรูดข่า ตะไคร้พวกเนี้ยเฮาบ่ต้องใส่ ความหมายของข่อยนะเฮาบ่ต้องไปใส่ ลองตุนแบบมันสิกิน มันสิได้รสชาติของตีนหมู มันสินิ่มมันสิ หอม หอมของมันนี่หอมจากน้ำผัก นะคะอันนี้คือคือน้ำผักที่ข่อยตุนนะน้ำผักตุนไปนานๆต้มไปนานๆแล้วข่อยก็ใส่แค่หัวหัวอันเนี้ยค่ะขิงให้มันหอมแค่นั้นเพราะข่อยเป็นคนมักกิน ขิงข่อยก็เลยคิดว่าใส่ไปปุ๊บมันจะ ฮะ ความอร่อยของมันน่ะ มันจะได้ มันจะได้เนื้อเนื้อสดๆจากหม้องนี้เลย อืม นานๆกินทีเราบ่ได้กินตลอด มันบ่อ้วนดอก อืม อ้วนก็ฟาดยูบีไปเลยคืนนี้แหละกินเยอะสังหารโหดมัน เนื้อมันเห็นไหมคะ อืม นานๆเรากินทีบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง คือ อยู่สวีเดนรู้สึกว่า ข่อยซื้อเขากินน่ะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ยนยนเนี่ย เนี่ยพี่แฟนแอนนาเนี่ยเราสิเอามาให้ข่อยสั่งกับเรา ตีนเดียวมั้ง หกสิบคน สามร้อยบาทบ้านเรา พอเรากินอิหยังดุๆแล้ว เราสิจำรสชาติมันสิจำกลิ่นจำอิหยังของมันว่า อันใดอืมลองดู เพราะถ้าถ้าเราใส่ ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่อิหยังไปมันสิเป็นแบบ มันบ่ได้กลิ่นตีนหมูมันเป็นอาหารไทยเอเชียเราซั้นเดะความหมายของข้อยอืม แนะนำแนะนำบ่แม่นหยังดอกแนะนำ อืม เหนียวตุ้ยๆนานๆกินทีเบิ่งแหน่เอ็นมัน ไม่หวานนะคะ เพราะว่าแม่ยายนีไม่ได้ใส่น้ำตาล เยอะ มันได้จากน้ำซุปผัก กับตีนหมู สรุป บอกไปดูได้ อู้ร้อนมากฮ้อนไหม วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทานเยอะนะคะ แล้วน่ารักเนาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วเว้าม่วน เว้าตลกดี เฮาต้องเบิ่งอีหยังเบิ่งให้มันตลกนะพี่น้องเฮาเบิ่งมันเครียดอีหยังก็เบิ่งให้มันเครียดๆเฮาจะไปเบิ่งมันให้มันเสียอินเทอร์เน็ตเฮา <laughs> แม่นบ่คะ ตลกดีผู้ใด กินบ่ อืม ข่อยไปอั่นข่อยว่าสิซื้อเนื้อกวาง หวานเนี่ย มาซิมให้พวกเจ้าเบิ่งแอนเดียดว่าบ่แม่นเนื้อกวางเพิ่น มันมัน เลียนน่ะตัวเลียนเนื้อ